สวัสดีครับผมซานะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังรับชม sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็นะครับพามารีวิวนะฮะเปิดกล่องของสะสมอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น ชุดเกราะนะฮะสำหรับเด็กใส่ก็คือเด็กประมาณสักสามขวบใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของนำเข้าจากญี่ปุ่นเป็นมือสองนะครับ ก็ ราคาที่ได้มาก็หนักเอาเอาเรื่องเลยล่ะนะฮะก็หมดไปหลายบาทนะครับ แต่ก็ ถือว่าคุ้มนะฮะที่ได้มานะครับ ก็เดี๋ยวมารีวิวไปพร้อมๆกันว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับสายสะสมสายสะสมชุดเกราะนะผมว่าน่าจะชอบกันเลยนะครับ แนวนี้ นี่เลยนะครับ เริ่มจากหมวกก่อนนะฮะ หมวกเป็นโลหะนะฮะ ทั้งใบนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นงานเก่านะฮะ อันนี้ก็คือทั้งหมดเนี่ยเป็นงาน product ของญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับนำเข้ามานะครับ อันนี้ก็ <laughs> อย่างที่บอกฮะกว่าจะจบก็จุกนะฮะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนที่ได้มาแล้วที่สำคัญนี่นะฮะอย่างที่ผมบอกว่าเกราะตัวนี้นะฮะเด็กประมาณสามขวบใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเหล็กทั้งชุดเลยนะฮะ หนักเอาเรื่องนะครับ ก็คือใส่ได้เลย ด้านในก็มีของประมาณนี้ อ่านี่นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบด้วยกันนะฮะลองดู ถือว่า <laughs> เป็นงานที่ หนักมากนะครับ ต้องเริ่มจากขาก่อนนะครับนี่เป็นขา ของชุดตั้งโชว์นะครับ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก่อนนะฮะแล้วก็เอาตัว เกราะเนี่ยใส่เข้าไปก่อน อ่ะ นี่นะครับ ตัวเกราะนะครับครอบไปอย่างนี้ อ่า ก็จะพาดอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นกระโปรงนะฮะกระโปรงด้านหน้าอย่างนี้นะครับก็ต้องเอาแท่นทับไว้เพราะมันค่อนข้างจะหนักนะเดี๋ยว กรอบคนเดียวมันก็จะยากอยู่นะ อ่าทับไปสักหน่อยทับไม่อยู่ อ่ะนี่นะครับ เป็นอันว่ามันจะอยู่ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับ อ่าอันนี้ก็จะได้ ส่วนกระโปรงนะฮะแล้วก็ ตัวเกราะที่เป็นตัวนะครับ โอเคแล้วนี่ก็จะเป็นส่วนหัวไม้ค้ำหัวนะใส่อย่างนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นหน้ากากนะครับอันนี้ก็เป็นโลหะเหมือนกันนะครับสำหรับครอบตรงใบหน้านะครับแล้วก็อันนี้เป็นที่การคอหอยเวลาโดนแทงมั้ง ก็มั่วไปเรื่อยนะฮะ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนไหล่นะฮะ ตัวไหล่เป็นเกาะไหล่นะครับ ก็ไม่รู้จะใส่ถูกหรือเปล่านะ <laughs> ก็ดีใจนะที่ได้มันมานะครับ ก็ใช้ใช้เวลาพักหนึ่งในการหานะครับ แต่ว่าเรื่องราคาก็อย่างว่า ต้องทำใจเรื่องราคานะฮะ ถ้าใจรักก็ต้องไปให้สุดนะครับ อ่า นี่เป็นเกาะแขน อ่ะคร่าวๆก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนจัดเข้าตู้ค่อยว่ากันนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่าคือมันอาจจะดูเป็นของเก่าไปหน่อย มันก็ดูขลังดีนะ แต่ว่าประเด็นอยู่ที่ว่าการหาเนี่ยนะฮะ กว่าจะหาเจอมันก็ต้องใช้เวลานะครับ อ่า นี่ก็ประมาณนี้ก่อน อ่า นี่เป็นเกาะแขนนะครับ เออ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็นี่เลยพระเอกของงานก็คือหมวกนะครับ เจ้าหมวกตัวนี้เป็นเหล็กล้วนๆนะฮะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ นี่เป็นไงเล่า นี่ก็เป็นเชือกนะฮะ มัดคลัง นี่แหละประมาณนี้แหละนะครับ ถามว่าซื้อมาทำไม ก็ตอบง่ายๆซื้อมาตั้งโชว์นะครับ เราเป็นคนชอบกับสะสมนะฮะ อะไรที่เกี่ยวกับงานซามูไรงานญี่ปุ่นเราก็จะซื้อมาเรื่อยๆนะฮะ ตราบใดที่เรายังมีแรงหาตังค์อยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่เลยเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับ ก็ความภูมิใจเล็กๆน้อยๆในการได้ซื้อของและช้อปปิ้งนะครับ ใครที่ถูกใจสายนี้ก็ลองหาดูนะฮะ เก็บสะสมแล้วก็แบ่งปันกันนะครับ ส่วนผมก็ซื้อมาตามความชอบนะครับ ใครที่ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ช่องผมด้วยนะครับ ใครที่ไม่ถูกใจก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะ อย่างที่บอกเปิดกล่องสะสมครั้งหน้า เจออะไรเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ส่วนทีมเรา Channel สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ